คะจริงๆแล้วลายมือเราอ่ะเปลี่ยนได้จากอะไรรู้ไหม หนึ่ง เอาตรงนะสวดมนต์นั่งสมาธิ เส้นลายมือเปลี่ยน อันนี้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเพราะว่าฟังครูบาอาจารย์มาแต่ครูเชื่อมาดูกันนะคะใครที่มีสิ่งที่ครูบอกอ่ะหงายมือขวาตัวเองขึ้นมานะคะหงายมือขวาตัวเองขึ้นมาทุกคนหงายมือขวานะนี่นี่นี่ให้เป็นฝ่ามือ ทุกคนฟังให้ดีนะคะ เอามือติดกันแบบนี้ ติดกันแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะคุณจะเห็นนะคะว่า มันจะมีร่องระหว่างนิ้วอันนี้ครูอ้านิ้วนะคะมันก็เลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดทุกคนดูนะคะเห็นไหมเราจะมีร่องตรงนี้เขาเรียกว่าร่อง ถ้ามือใครทุกคนฟังให้ดีนะลองเอาชิดๆกันแล้ววางในที่เรียบเอาสมุดหรืออะไรก็ได้ค่ะมาวางแล้วคุณก็วางทาบไปแบบนี้แบบนี้ค่ะ นะคะแบบนี้แล้วคุณก็ดูเลยค่ะว่าคุณมีรูไหม นะคะอีจันไม่ต้องพูดถึงนะทำไมใส่แหวน <laughs> ทุกคนคะ ถ้าคุณเห็นรู รีบใส่แหวน อันนี้ตามตำราโอ้โหครูไปดูหลายตำรามากเรื่องจริงค่ะ ถ้านิ้วใครที่พอชิดกันแล้ววางแบบนี้ค่ะดูมือนี้นะคะใส่แหวนเยอะหน่อยเดี๋ยวเราหันแหวนดีๆกันนะ จะโชว์แหละดูออกแหละนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะนี่ทุกคนเห็นไหมอุ้ยถ้าเกิดเพชรไปกระแทกตาใครต้องขออภัยนะคะเพชรปลอมนะคะอ่ะดูนะคะพอใส่ไปแล้วทุกคน ครูเป็นคนที่ ข้อกระดูกใหญ่ มือเหี่ยว มีร่องเยอะ ต้องใส่แหวนอัดอัดอักอักเลยนะคะ แล้วเป็นไงแล้วใส่แหวนมาหลายปีแล้วนะคะใส่แหวนมาโอ้เกิน5 ปี 6 ปีแล้วนะใส่แบบเนี้ย ใครเห็นครูจะต้องเห็นครูแบบประมาณแบบนี้ค่ะนะคะ แหวนเงินก็ได้แหวนทองแหวนปลอมแหวนจริงใส่ไปโลด ใส่เพื่อปิดรู เขาบอกว่าใส่แบบนี้ติดกัน3 เดือน ก็ใส่ไปเหอะหลายๆเดือนนั่นแหละแต่เขาบอกว่าใส่เกิน3 เดือน เส้นเปลี่ยน เส้นเปลี่ยนค่ะ นะคะ มันจะปรับเส้น หน้ามือ นะคะจะปรับเส้นหน้ามือให้เราทุกคนเปลี่ยนจริงพิสูจน์มาแล้ว อ่ะดูมือขวาต่อนะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะใครที่ว่าคอยสังเกตตัวเองนะอะไรไม่ควรจ่ายก็จ่ายอะไรไม่ควรซื้อก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยรีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ นิ้วไหนเป็นรู ที่ประกบกันแล้วและเห็นรูใส่แหวน แต่สำหรับครูครูใส่3ต่อให้มีรูไม่มีรูก็ใส่3เพราะทุกคนปิด ทุกปัญหาปิดเลยไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเราการเงินการงานความรักสุขภาพปิดไม่ให้อะไรไม่ดีเข้ามาครูก็เลยใส่3นิ้วแล้วมือซ้าย มือขวาหรือใครถนัดมือซ้ายไม่เป็นไรค่ะเพราะจริงๆแล้วทุกคนโดยปกติเวลาดูนะคะ เขาก็จะดูมือไหนก็ได้มั้ง นะคะ ไม่รู้อ่ะครูก็ดูมันสองมืออ่ะ ได้หมดแหละนะคะอ่ะสมมติมือขวาแล้วกัน นะคะ มือขวา ถ้าเกิดว่าเรามีร่องให้เราใส่แหวนเพื่อปิดไม่ให้ปัญหาเข้ามาหาเรานะคะ ใส่แหวนค่ะเดี๋ยวใส่แหวนก่อนนะ แหวนเพชร ปึ๊บดิฉันก็ชอบวงเบลอเบลอนะคะ ปึ๊บ ใส่แหวนค่ะ แหวนก็เบี้ยวนะคะเคล็ดลับค่ะไม่ให้ปัญหาถาโถมไม่ให้คุณใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อยู่ที่จิตคุณด้วยนะอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะให้ใส่ค่ะใส่แหวน ทุกคนแหวน ไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนเพชรไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนทองเป็นแหวนอะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเลยนะคะแหวนหินที่เป็นหินแหวนหยกอะไรได้หมดนะอันนี้ใส่แล้วนะใส่แล้วนะหลังจากนี้เงินไม่รั่วแล้วนะเงินไม่รั่วสุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆนะสุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆ